สวัสดีครับ ผู้เข้าร่วมฟังบรรยายทุกท่านนะครับ session นี้เป็นเรื่อง Scar Management and Prevention นะครับ ผมนายแพทย์ณัทธร บูชางกูรนะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง สังกัด ภาควิชาศัลย์นะครับ มหาลัย Thammasat นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่อง scar นะครับ บาดแผลเนี่ยไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าจะเกิดจากการผ่าตัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผล laceration wound แผล cut wound หรือเป็น deep abrasion wound ส่วนใหญ่ก็มักจะตามมาด้วยการเกิดเป็นแผลเป็นนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็คงไม่ได้อยากมีใครที่จะมีแผลเป็นเนาะครับ คราวนี้ แผลเป็นเนี่ยมีได้หลายรูปแบบมาก ตั้งแต่ แผลเป็นทางรูปทางด้านซ้ายบนที่เป็น แผล linear scar สวยๆ มองแทบไม่ค่อยเห็น ถัดไปเป็น widening scar คือแผลเป็นที่กว้างขึ้น แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแผลที่มีปัญหา เช่น hypertrophic scar แล้วก็ keloid นะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดทุกคนจำเป็นต้องมีแผลแล้วก็อยากได้แผลแบบซ้ายบนก็คือเป็นแผลที่สวยที่เป็น linear scar นะครับ ประมาณนี้ โดยสถิติแล้วเนี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ย มีการประมาณการว่ามีแผลเกิดขึ้นในแต่ละปีในประมาณ 100 ล้านคนนะครับที่มีแผล แล้วก็ในนั้น 15%เนี่ย เป็นแผลที่ ใหญ่เกินไปกว้างเกินไปหรือไม่ค่อยสวย นะครับ แล้วก็session นี้เราก็จะมาคุยกันว่าทำยังไงบ้างถึงจะได้เป็นแผลเป็นที่สวยที่สุดเท่าที่มันจะสวยได้ครับ ก็จริงๆแล้ว modality เนี่ยมันมีเยอะมาก หลายอันมากเลย อันนี้ก็คร่าวๆ เช่นมี pressure garment มีการใช้ซิลิโคนเจลซิลิโคนชีต มีการใช้เลเซอร์ มีการฉีดยาเข้าที่ตัวก้อน เข้าตัวที่ตัวแผลเป็น มีการทา sunblock หลีกเลี่ยงแสงแดด มีการผ่าตัดแก้ไขในบางครั้งที่จำเป็น ก็ ยังไงเดี๋ยวเราจะมา คุยว่า ทำยังไงวิธีไหนบ้างเหมาะกับช่วงไหนของการรักษาแผลนะครับที่ถูกต้อง ก็เริ่มจาก <coughs> management โดยปกติแล้วขึ้นอยู่กับว่า คนไข้มาหาเราในระยะไหนของแผล ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยแบบแผลที่ยังสวยงามดีเพิ่งเย็บเสร็จไปใหม่ๆ เป็นแผลปกติ หรือแผลที่เริ่มมีปัญหาแล้วเป็น hypertrophic scar หรือ keloid แล้วนะครับ ก็ อันแรกก่อน ถ้าเกิดว่าคนไข้มาด้วยแผลที่เพิ่งหายหรือกำลังจะหาย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น linear scar ตรงไปตรงมาเป็นเส้น ก็อันนี้เราเจอตอนเป็นแผลแล้ว เพราะฉะนั้นการรักษามันจะเป็นการ จริงๆไม่อยากใช้คำว่า prevention เพราะว่า prevention เนี่ยมันป้องกันเนาะ เราไม่ได้ป้องกันการเกิดแผลเป็น แต่เราป้องกันไม่ให้เกิดแผลเป็นที่ไม่สวย หรือว่าทำให้มันสวยที่สุดประมาณนั้นนะครับ โอเค หลักๆง่ายๆของการ prevention scar ก็มีอยู่ 4 ข้อนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องตัว tension relief เดี๋ยวเราพูดในรายละเอียดกันแต่ละอันอีกทีนะครับ tension relief คือการลดการตึง การรั้งของแผลนะครับ ถัดไปเป็น hydration หรือ occlusion occlusive อะไรก็ตาม เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในบริเวณแผลเพื่อลดการเกิดแผลเป็น ถัดไปเป็นเรื่องการใส่ pressure garment คือการใส่ที่รัด เดี๋ยวเราพูดในรายละเอียดอีกทีครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของสี อันนี้ก็เป็นการหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับ อันแรกก่อน tension tension เนี่ยก็เรารู้ว่าแรงตึงที่มากระทำต่อแผลจะทำให้แผลมีโอกาสกว้างขึ้น ขยายขึ้น และมีโอกาสกระตุ้นการเจริญเติบโตของมันทำให้มันนูนมากจนเกินไป นั่นหมายความว่าถ้าเราลดแรงตึงของแผลได้ก็จะลดโอกาสในการที่จะเกิดเป็นแผลเป็นนูนหรือแผลเป็นกว้างได้ วิธีแรกคือการ taping นะครับ taping คือการติดพลาสเตอร์หรือการติดที่ยึดแผล ถ้าเคยดูซีรีส์กันก็จะมีแผ่นแบบนี้เวลาที่เข้าโรงพยาบาล เขาก็จะแปะออกมาให้เวลาที่มีแผล มีหลายยี่ห้อมากมาย มี Steri-Strip มี Leukostrip ในบ้านเราที่ก็จะมี 2-3 ยี่ห้อประมาณอย่างนี้ทำหน้าที่คือช่วยติดดึงป้องกันแรงตึง คราวนี้ถามว่าถ้าจะใช้ใช้เมื่อไหร่ จริงๆ โดยปกติถ้ามีแผลการติดเทปติดได้เลยตั้งแต่ตอนเย็บแผลเสร็จแล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดจะป้องกันแผลเป็น เราจะแนะนำว่าให้ติดไปจนถึงประมาณ 3 เดือนตาม paper นะครับ บางคนบอกว่า 6 เดือนด้วยซ้ำเพื่อลดแรงที่มากระทำต่อแผล เพราะว่าถึงแม้แผลภายนอกจะหายแล้ว แต่ว่าการ healing ของร่างกายภายในมันจะยังคงอยู่ไปอีกหลายเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ prevent ในเรื่องของการเกิด scar ที่ไม่สวย ก็อาจจะจำเป็นต้องแปะค่อนข้างนาน ซึ่งก็จะสร้างความลำบากนิดหน่อย แล้วก็อีกการหนึ่งคือเป็นการฉีดโบท็อกโบท็อกเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือมีฤทธิ์ในการทำให้กล้ามเนื้อไม่หดตัวนะครับ ก็โดยปกติที่เราจะลด tension จากแผลได้เนี่ยก็จะเป็นแผลบาดแผลที่ใบหน้า ซึ่งมีกล้ามเนื้อที่ใช้ขยับใบหน้าปริมาณมากเลยเต็มหน้าไปหมด การที่จะลดแรงตึงแผลที่บริเวณใบหน้า ก็มี paper ที่เขาใช้โบท็อกในการฉีด เพื่อลดแรงตึง ลดการขยับของกล้ามเนื้อ เพื่อลดแรงตึงทำให้แผลเป็นสวยขึ้น ซึ่งมี paper support แต่ว่าก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงหน่อย แล้วก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ามากนัก แต่ก็เป็น option นะครับที่เลือกได้ part ถัดไปเป็นเรื่อง hydration เนื่องจากว่ามันมีการพิสูจน์มาแล้วว่าเวลาที่ร่างกายเรามีแผล เวลาที่แผลถึงแม้กระทั่งแผลหายคือ epithelialize complete แล้วเนี่ย ก็ยังมีการระเหยของน้ำออกจากแผลมากกว่าบริเวณผิวหนังที่เป็นผิวหนังปกติแล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเป็นปีครับกว่าจะกลับมาสู่สมดุลของมันเหมือนก่อนเกิดเหตุเหมือนก่อนเกิดแผล เพราะฉะนั้น การระเหยของน้ำที่มากกว่าปกติ เชื่อว่ามันจะเป็นการกระตุ้นการ inflame ปฏิกิริยาการอักเสบของร่างกายทำให้ กระตุ้นการสร้างที่มากเกินไป กระตุ้นการเกิดแผลเป็นที่มากเกินไป เพราะฉะนั้นในสไลด์นี้ก็จะเป็นการ วิธีทำให้ มีการ hydration ของแผลนะครับ เริ่มตั้งแต่ทา moisturizer หรือว่าทาครีมที่เพิ่มความชุ่มชื้นทั้งหลาย อันนี้ก็ตรงไปตรงมา จริงๆก็แนะนำอยู่แล้วเพราะจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นทำให้แผลนิ่มลง แผลก็จะสวย สุดท้ายเป็นซิลิโคนเจลหรือซิลิโคนชีตเราจะพูดรายละเอียดกันอีกทีซิลิโคนเจลซิลิโคนชีตก็ จากที่บอกเมื่อกี้ว่า แผลเวลาหายมันจะมีการระเหยของน้ำ พวกซิลิโคนเจลหรือซิลิโคนชีตจะทำหน้าที่เคลือบไว้เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำทำให้มันอยู่ในจุดสมดุลนะครับ ก็ จาก paper เนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างเลย ช่วยทำให้แผลเป็นที่คันก็ดีขึ้น ลดขนาดลด pain ของแผลได้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ improve appearance ของตัวแผลเป็นได้ก็มี 2 แบบก็คือแบบด้านบนที่เป็น เจลแบบด้านล่างที่เป็นชีตนะครับ แต่ก็มีข้อเสียนิดนึงคือบางทีก็มี side effect ได้บ้าง side effect ของพวกซิลิโคนเจลหรือชีตพวกนี้ก็จะมีอาการคันได้ในบางคน มี contact dermatitis ได้ แล้วก็ทำให้ผิวแห้งได้ดูแปลกๆแต่ก็ทำให้ผิวแห้งได้ในบางคนเช่นกัน มี2 option คือเจลหรือชีต ตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นเขามีแบบเป็นชีตคือแบบเป็นแผ่นมาแปะ ก็ ข้อดีก็คือมันเป็นแผ่นเนาะ นอกจากที่มันจะช่วย control เรื่องน้ำละ มันก็ช่วย hold tension ได้บ้างเล็กน้อย ซึ่งก็จะทำให้ มีผลเรื่อง tension ที่เราพูดไปแล้วเมื่อกี้ ก็อาจจะช่วยได้ทั้งสองอย่าง แต่ข้อเสียของซิลิโคนชีตก็คือเวลาแปะมันก็อาจจะ apply ยากนิดนึง เวลาที่อยู่ที่หน้า บางคนก็อาจจะไม่ได้อยากมีแผ่นอะไรมาแปะหน้า เวลาที่มีแผลที่หน้าจะยิ่งเห็นชัดมากขึ้น หรือที่ข้อต่อ ข้อศอก ข้อเข่า เวลาขยับเดิน มันก็จะมีโอกาสหลุดได้ง่าย ซึ่งก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นซิลิโคนเจลที่เป็นรูปน้ำ ก็เวลาใช้ก็เหมือนในสไลด์ที่แล้ว เป็นน้ำแบบนี้ทาปุ๊บก็จะเป็น เหมือนเป็นแผ่นใสๆเคลือบอยู่ ก็ apply ได้ง่ายขึ้น มองไม่ค่อยเห็นใช้บริเวณใบหน้าหรือใช้บริเวณตรงข้อต่อได้ง่ายกว่า แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จริงๆก็แล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบของคนไข้เองว่าใช้แบบไหนแล้วรู้สึกว่า โอเคมากกว่า เพราะว่าตาม paper แล้วเนี่ยจริงๆเขาบอกว่า ผลการรักษามันได้เท่าใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นเจลหรือชีต คราวนี้คำถามคือถ้าจะใช้ไอ้พวกนี้จะใช้เมื่อไหร่ เพราะว่าอันนี้เป็น modality ที่จำเป็นและแนะนำให้ใช้เป็น first line ในการรักษาแผลเป็นทุกอย่างในการป้องกันแผลเป็น เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าจะใช้แนะนำว่า ข้อแรกใช้เร็วที่สุดถ้าจะเร็วได้ ก็คือเริ่มจากหลังจากแผลหาย แผลหายในที่นี้คือ complete epithelialization เมื่อไหร่ก็ตามที่ complete epithelialization ปุ๊บ stitch off เสร็จเรียบร้อย ถ้าคิดว่า complete ดี ไม่มีสะเก็ดเหลืออยู่ ไม่มี แผลเปิดเล็กๆ น้อยๆที่ epithelium หลุดเหลืออยู่ ก็ให้เริ่มใช้เลย แล้วก็ใช้จนกว่าที่ scar จะ mature อันนี้คือตาม paper scar mature นี่คือต้องใช้กันเป็นโอ้โหครึ่งปีปีหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดตังค์เหลือ <laughs> มันค่อนข้างแพงนิดนึง แต่ว่า จริงๆแล้วก็หรือในบางครั้งเขาก็บอกว่าใช้จนกว่าที่เราจะรู้สึกว่ามันยังมีประโยชน์อยู่ โดยส่วนตัวคือประโยชน์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นมักจะได้ผลดีมากๆในช่วงแรกๆของการเกิดแผลเป็นช่วงที่มันยังมีเลือดมาเลี้ยงเยอะช่วงที่มันยัง hypervascular ช่วง phase ที่ยังมี inflammation เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผม ก็จะแนะนำคนไข้ให้ใช้ไปประมาณสัก 2-3 เดือนจนแผลเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีค่อนข้างน้ำตาล ก็คือมี post inflammatory hyperpigmentation ละ ก็หยุดใช้ได้ หรือจริงๆถ้า afford ได้ใช้ต่อไปจนสีกลับมาเป็นสีผิวหนังปกติเลยเป็น mature scar แล้วก็ได้ ส่วนการใช้จริงๆก็จะใช้ยี่ห้อไหนก็ไปดู leaflet เอา แต่ก็หลักๆก็คล้ายๆกันก็คือถ้าเป็นเจลก็ส่วนใหญ่จะ apply เช้าเย็น ทาบางๆ ไม่ต้องหนามากไม่ต้องโบก ส่วนถ้าเกิดเป็นชีตก็จะแปะให้มากที่สุด ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าให้เริ่มแปะจากน้อยๆชั่วโมงก่อนแล้วค่อยๆยืดขึ้นยืดขึ้นจนประมาณสักเกือบๆ24 ชั่วโมงประมาณสัก22 20 22 ชั่วโมง เพื่อให้มัน control environment ให้ได้มากที่สุด ที่เขาให้เริ่มช้าๆ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีการแพ้ได้ในบางคน เวลาปิดแล้วผิวมันไม่ได้ รับการระบายในส่วนที่เหลือที่ข้างๆแผลประมาณอย่างนี้ ครับ part ถัดไปเป็น pressure garment pressure garment ก็ตามรูปครับ ก็จริงๆก็จะเป็นพวก หลักๆก็คือเหมือนใส่ที่รัดเหมือนถุงน่องรัด เหมือนเวลาที่เป็นเส้นเลือดขอดอะไรประมาณนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เราจะรัดใน area ที่มีแผลเพื่อให้แผลเป็น เล็กลงเรียบลง ไม่กว้างขึ้นเป็นการป้องกันการเกิด hypertrophic scar และคีลอยด์ได้ ก็อันนี้ ดูจากลักษณะแล้วก็จะรู้ว่ามันใส่ยากนะแล้วสมมติถ้าเป็นที่หน้าอย่างเงี้ยก็จะชีวิตลำบากนิดนึงก็ โดยปกติแล้วก็มักจะไม่ได้ใช้กับแผลที่เป็นแบบ linear scar เล็กๆ ธรรมดาทั่วๆไปแต่อาจจะใช้ในแผลที่ค่อนข้างกว้างหน่อย เช่นแผล burn แผลที่ทำแผลเป็นเวลานานแล้วหายประมาณแบบนี้ ก็จะเหมาะกับการใช้ pressure garment หน่อยประมาณนั้น ส่วน mechanism ว่าทำไมมันถึงได้ผลอันนี้จริง ๆ แล้ว ยังมี paper มากมายที่พยายามจะอธิบายว่าทำไมมันได้ผลแต่ว่า เอาง่ายๆ อธิบายง่ายๆ ก็คือพอมันกดปุ๊บ blood supply มันลดลง เลือดมาเลี้ยงน้อยลงการสร้างก็ลดลงอะไรประมาณนั้น จริงๆ มันมี paper support มากกว่านี้อีกเยอะเลยว่ามันมี factor อะไรบ้างที่มีผลในหลังจากการใช้ pressure garment แต่ก็ อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเรามากเกินไป โอเค สุดท้ายเป็นเรื่องของสี เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมพูดไปนิดนึงแล้วว่าเวลาที่มีแผลมันจะมี PIH คือ Post Inflammatory Hyperpigmentation ซึ่งคือการเกิดผิวที่มีสีเข้มขึ้นหลังจากเกิดการอักเสบ อันนี้รวมถึงทุกๆอย่างไม่ใช่แค่การเกิดแผลอย่างเดียวเนาะ การเป็นสิวเป็นแผลสิวอักเสบ แคะแกะเกาถูอะไรพวกนี้มีโอกาสที่เกิด PIH ได้หมด ก็ ถ้าเราต้องการ control เรื่องสี เราก็ควรจะป้องกันการเกิด PIH ที่ว่านี้ โอเค เนื่องจากว่าเรารู้ว่า UV ทำให้เกิดแผลสีเข้มขึ้นมันกระตุ้นเมลานิน ในช่วงที่มันกำลังหายของแผล ก็จะทำให้แผลสีเข้มขึ้น ความสวยงามของแผลลดลง โดยปกติเราก็จะแนะนำว่าให้ หลีกเลี่ยงการออกแดด หรือการสัมผัสกับ UV จริงๆ UV ก็ไม่ได้เป็นออกแดดอย่างเดียวเนาะ ไฟสปอตไลท์ทั้งหลาย ไฟในห้องจริงๆก็มี UV บ้าง เพราะฉะนั้นก็ อีกส่วนหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการใช้ sunscreen sunscreen ก็ที่แนะนำก็คือยิ่งเยอะยิ่งดีหมายถึงว่า SPF ยิ่งเยอะยิ่งดี ถ้าเกิดว่า sun protection factor เยอะ ก็จะป้องกันได้เยอะหน่อย เขาจะแนะนำว่าอย่างน้อย 50 ขึ้นไป ซึ่งก็จะ ต้องทากันเหนอะหนะนิดนึงครับ แล้วก็แนะนำว่าถ้าจะใช้ก็ใช้ตั้งแต่แผลหายอีกเช่นกันจนถึง mature scar ครับ คราวนี้อันนี้คือ part ถ้าเกิดว่าคนไข้มาเร็วมาตอนแรกตอนที่มันยังไม่เป็นปัญหาเราก็จะมีวิธี treat ประมาณนี้ 3-4 อย่าง แต่ว่าถ้าเกิดคนไข้มาตอนที่เป็น problem ละ เช่นเป็น hypertrophic scar หรือ keloid แล้วเป็นแผลไม่ค่อยสวยแผลกว้าง มี stitch mark ใดๆก็ตาม เวลาเรา treat ก็จะเพิ่ม add on ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งคือจะเริ่มต้นจาก มี prevention therapy เหมือน part ที่พูดมาแล้ว 4 อย่าง ไม่ว่าจะเป็น taping ลด tension hydration pressure garment หลีกเลี่ยงแสงแดด อะไรพวกนี้เหมือนเดิม บวกกับมี invasive treatment เพิ่มเติมขึ้น หรือว่าสมมุติถ้าเกิดคนไข้บางคนที่ยังไม่ได้ทำการ prevention ใดๆ ไม่ว่าจะซิลิโคนเจลไม่ว่าจะใช้การ taping ใดๆก็ตาม ถ้ายังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วมาตอนที่แผลมีปัญหาแล้วก็ให้เริ่มใช้ หรือถ้าใช้ prevention method ใดๆ ก็ตามไปแล้ว แต่ใช้ไม่เต็มที่ก็ให้ใช้ให้เต็มที่มากขึ้น รวมถึงว่ามีoption ในการที่จะทำ invasive treatment เพิ่มขึ้น ซึ่งได้แก่ intralesional steroid อันนี้ทุกคนคงจะคุ้นเคยกันดี ก็เป็นการฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในแผล ส่วนใหญ่ก็คือเป็นแผล hypertrophic scar หรือเป็นคีลอยด์ก็อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่มี recommendation หมายถึงว่ามี evidence support มากพอว่าฉีดแล้วได้ผล ฉีดแล้วแผลเล็กลง เรียบลงนะครับ ก็โดยที่มี response ประมาณ 50-100%ซึ่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามี recurrence rate ประมาณ 9-50%ซึ่งก็ ก็แน่นอนแผลเป็นมันไม่มีอะไรที่ complete 100%ที่เราจะบอกได้ว่ามันจะไม่ recurrent นะครับ ก็ข้อเสียของ intralesional steroid ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือเจ็บตอนฉีด ซึ่งจะทำให้คนไข้ไม่ค่อย happy กับการรักษาแบบนี้เท่าไหร่นัก แล้วก็จะมักจะ loss ไปจากการที่ทนเจ็บไม่ได้ ที่เหลือเป็นพวกของ skin atrophy นะครับ ผิวบางลงมี hypopigmentation สีซีดซึ่งมักจะดี เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้มันจะมี hyperpigmentation อยู่แล้วตรง scar แล้วก็มี telangiectasia เป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆ ขึ้นที่แผล ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามมากนะก็โดยปกติถ้าเกิดจะฉีด intralesional steroid ที่เราใช้เยอะที่สุดในบ้านเราส่วนใหญ่ก็เป็น triamcinolone เนาะมีตั้งแต่ 10 มิลลิกรัมถึง 40 มิลลิกรัมต่อ ml ก็ฉีดได้ทุก 2-4 สัปดาห์ จนกว่าที่มันจะเรียบครับ option อื่นที่เป็น invasive อย่างหนึ่งก็เป็นเลเซอร์ เลเซอร์มีหลายอย่างมากเลย มี pulse dye มี non ablative fractional มี CO2 มี Nd:YAG มี LED มี photodynamic therapy เยอะแยะมากมาย แต่ว่าประเด็นคือณปัจจุบันมันยังไม่มี conclusion ชัดเจนว่าควรจะใช้อันไหน ใช้เครื่องอะไร ใช้ wavelength เท่าไหร่ในการที่จะเลือกเลเซอร์ ใช้ energy เท่าไหร่ ถึงจะพอดีกับแผลเป็นแต่ละอัน ซึ่งก็เลยทำให้เลเซอร์ก็อาจจะยังไม่ใช่เป็น option ที่เป็นเรียกว่า first line ก็ยังเป็นแค่ option เฉยๆใน selected case แล้วก็จะแนะนำว่าถ้าจะใช้เลเซอร์ในการรักษาแผลเป็นจริงๆควรจะต้องใน experience hand หมายถึงว่าไปให้หมอผิวหนังที่เขาคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้ทำให้ ไม่ใช่ว่าให้ใครก็ได้ที่ใช้เครื่องเลเซอร์เป็นแล้วมายิงยิงให้ มันอาจจะมีการกระตุ้นการอักเสบที่มากเกินไปทำให้แผลเป็นแย่ลงได้ ถัดไปเป็น surgical correction ซึ่งก็ อันนี้จริงๆใช้ใน selected case คือไม่ได้หมายความทุกคนมาถึงแล้วควรจะแก้แผลเป็น แต่ว่าอาจจะใช้ในแผลที่มีปัญหาเช่นมี contraction มี limit function อันนี้ก็อาจจะใช้การผ่าตัดเพื่อตัดแผลเป็นนั้นออก เพื่อทำให้แผลเป็นนั้นสวยขึ้นเล็กลง หรือในบางกรณีจะต้องวาง graft แต่ว่าถ้ามันจำเป็นจะมี contraction scar เยอะๆ มันก็เป็น option ที่โอเค ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เป็นหน้าที่ surgeon อยู่ละก็ GP จะไม่ค่อยได้ทำคราวนี้สุดท้ายถ้าเกิดว่าคนไข้มา present ตอนที่เป็นคีลอยด์แล้ว ก็แนะนำว่า combine therapy ครับ ถ้าเป็นคีลอยด์แนะนำให้ใช้ทุกอย่างที่มียิ่ง multi modality มากเท่าไหร่ result จะยิ่งดีมากเท่านั้น surgical excision เป็น option หนึ่งในนั้น แต่ว่าโดยปกติต้องเตือนกันนิดนึงว่าถ้าเกิดใช้ surgical excision เวลาตัดแล้วมันจะตึงขึ้น ตึงขึ้นมีโอกาสที่จะมีโอกาส recurrence ของคีลอยด์ได้เยอะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้แผลเป็นโตขึ้นมาใหม่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้ ซึ่งก็เป็น option ที่แนะนำว่าถ้าจะทำต้องใน experience hand แล้วก็ต้องรู้ว่าเราจะทำยังไงถึงจะไม่มี tension ตอนที่เราเย็บปิดประมาณนั้น แต่ factor ที่เหลือ option ที่เหลือ silicone pressure garment intralesional อันนี้เป็นอะไรที่ recommend อยู่แล้ว และแนะนำให้ combine คราวนี้ เราจะดูยังไงว่าเมื่อไหร่ คือเนื่องจากว่าเมื่อกี้ที่พูดมาเป็นการ prevention แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำกับทุกคนเนาะทุกคนจริงๆ ถ้าเป็น recommendation ของเมืองนอก เมืองนอกบอกว่าถ้าเป็นคน Asian ให้ใช้ prevention method ทุกอัน เพราะว่า บ้านเราหรือว่าเอเชีย ของเราโดยเฉพาะ Southeast Asia ของเรา scar มันจะค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับฝรั่ง Caucasian ผิวเขาจะดี ผิวเขาจะบางกว่าขาวกว่า โอกาสเกิด problem scar น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าใน Asian ให้ใช้หมด แต่ก็โอเค เนื่องจากเราอยู่ในประเทศไทยเราก็คงไม่ได้ใช้ ทุกอย่างหมายถึงทุก modality กับทุกคน อาจจะต้องเลือกบ้าง หรือว่าถ้าโอเค ถ้าเกิดเราเองเราอาจจะ concern มากเราอาจจะใช้ก็ได้ <laughs> อันนี้แล้วแต่เป็น option คือใช้ทุกคนได้ก็ดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ให้ถามว่าคนไหนควรใช้ ข้อแรกก็คือคนที่เป็น high risk คนที่เป็น high risk เช่น มีโอกาสที่แผลตรงนั้นจะเกิดเป็น problem มาก เป็น hypertrophic scar หรือ keloid มาก เช่น เป็นแผล burn เป็นแผลที่ทำแผลนานๆ หลายสัปดาห์กว่าจะหาย พวกนี้กระตุ้น inflame เยอะ มีโอกาสจะเกิดแผลเป็นนูนได้เยอะ หรือคนไข้ที่มีประวัติแผลเป็นไม่สวย มี family history ของ keloid hypertrophic scar ทั้งหลาย ก็อาจจะแนะนำว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่ารอให้มันใหญ่แล้วค่อยมาจัดการรักษา หรือในกรณีนี้ก็คือถ้าเกิดมีแผลใน area ที่เป็น cosmetic concern แน่นอนเราอาจจะไม่ได้อยากที่รอให้มันมีปัญหาก่อนเช่นมีแผลที่หน้าป้องกันไว้ก่อนก็อาจจะดี หรือแผลซีซ่าบางคนก็อาจจะกลัวใส่บิกินี่ไม่สวยหรืออะไรก็ตาม ก็ prevention ก่อนก็อาจจะเป็น option ที่ดี ครับ เรียบร้อย ก็ตามนี้ ยังไงเดี๋ยวเรา ค่อย อัปเดตกันอีกที เพราะว่ามันมี section ตอนที่มีการถามตอบ หรือว่ามีการคุยกับ plastic surgeon นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไง ถ้าได้ดูแล้วมีปัญหาอะไรก็ค่อยถามกันในตอนนั้นอีกทีครับ สวัสดีครับ